สาเหตุสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยตกชั้น อยู่ในอันดับรั้งท้ายของกลุ่มประเทศอาเซียน จากการจัดอันดับคุณภาพการศึกษา โดยเวทีเศรษฐกิจโลกหรือ World Economic Forum พบว่าอัตราการเข้าเรียนประถมศึกษา กลายเป็นปัจจัยสำคัญที่เป็นตัวฉุดรั้งคุณภาพการศึกษาไทย ยังมีเด็กเยาวชนด้อยโอกาสจำนวนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรที่ไม่มีโอกาสเข้าเรียนในระดับประถมศึกษา นอกจากนี้ยังพบเด็กและเยาวชนกลุ่มเสี่ยงที่จะหลุดออกจากระบบการศึกษารวมถึงเด็กเยาวชนที่หลุดออกนอกระบบไปแล้วราว สามถึงห้า ล้านคน ซึ่งจากผลวิเคราะห์ล่าสุดของนักเศรษฐศาสตร์การศึกษา อดีตผู้บริหารระดับสูงของยูเนสโกและธนาคารโลก พบว่าปัญหาเด็กหลุดออกนอกระบบการศึกษาของประเทศไทย มีผลต่ออัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศหรือ จี ดี พี สูงถึง สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนหรือ สสคจึงเริ่มนำระบบการกระจายอำนาจมาใช้กับการศึกษาไทย เพื่อแก้ปัญหาการจัดการศึกษาให้ครอบคลุมไปถึงเด็กด้อยโอกาส พร้อมกับระดมความคิดในเวที อภิวัฒน์การเรียนรู้สู่จุดเปลี่ยนประเทศไทย เพื่อหาทางออกให้กับระบบการศึกษาไทย ดอกเตอร์อมรวิทย์นาครทรรพ ที่ปรึกษา สสค เปิดเผยตัวเลขเด็กด้อยโอกาสด้านการศึกษา รวมถึงเด็กที่ไม่สามารถดำเนินชีวิตได้เต็มศักยภาพในประเทศไทย โดยระบุว่าเด็กกลุ่มนี้มีจำนวนสูงถึง ห้า ล้านคน หรือคิดเป็นหนึ่งในสามของเยาวชนตั้งแต่อายุ ศูนย์ถึงสิบแปด ปี มีตั้งแต่เด็กยากจน ซึ่งมีความเสี่ยงสูงสุด เด็กที่ไม่มีวุฒิมัธยมศึกษาปีที่สาม และกลุ่มที่หยุดเรียนแค่มัธยมศึกษาปีที่สาม ดอกเตอร์อมรวิทย์ยังแบ่งกลุ่มที่มีความเสี่ยงจะกลายเป็นเด็กด้อยโอกาสออกเป็นสี่กลุ่มใหญ่ๆ คือ กลุ่มที่บอบบางทางเศรษฐกิจ กลุ่มที่บอบบางทางสังคม กลุ่มที่มีความพิการหรือความสามารถพิเศษด้านเรียนรู้ และกลุ่มเด็กไร้สัญชาติหรือแรงงานต่างด้าว จึงแนะนำให้สังคมและท้องถิ่นต้องดูแลปัญหาเหล่านี้อย่างใกล้ชิด ด้วยการเข้าไปปฏิรูปการศึกษา หรือจัดระบบทีมสหวิชาชีพ เพื่อช่วยเหลือเด็กเป็นรายบุคคล
สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เรากำลังเริ่มทำตอนนี้มันเป็นโอกาสและความหวังนะครับที่เราจะปูทางไปสู่ระบบการจัดการเชิงพื้นที่ ผมเชื่อว่าภายในสามวันนี้เนี่ยนะครับข้อสรุปร่วมกันของเก้าหัวข้อเก้าเรื่องที่เราพูดคุยกันเนี่ยตัวร้อยร่วมกันก็คือว่าสุดท้าย ต้องกระจายอำนาจครับสุดท้ายมันต้องดึงทุกภาคส่วนเข้ามาโดยเอาพื้นที่เป็นตัวตั้งเหมือนที่เรากำลังเริ่มทำที่ยะลาเริ่มทำที่น่านนะครับแล้วก็ตรงนี้ผมก็เป็นความหวังไม่ใช่แค่เรื่องของเด็กด้อยโอกาสเท่านั้นจะเป็นความหวังของการปฏิรูปการศึกษานะครับ เป็นเป็นสิ่งที่ผมอาจจะขออนุญาตใช้คำเพราะๆว่าเป็นการกระจายอำนาจการศึกษาคืนปัญญาให้ปวงชนครับ
นายนรินทร์ เหล่าอารยะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน กล่าวถึงการนำเอาระบบการพัฒนาหน่วยจัดการดูแลรายกรณี เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาเด็กด้อยโอกาสนอกระบบการศึกษา และเด็กกลุ่มเสี่ยงในระบบการศึกษาหรือ ซี เอ็ม ยู มาใช้ในจังหวัดน่าน ซึ่งมีเด็กด้อยโอกาสประมาณ สี่พัน คน สามารถนำเข้าระบบได้ประมาณ สองพัน คน โดยเน้นไปที่การกระจายอำนาจเพื่อขยายโอกาสทางการศึกษาตามความเชี่ยวชาญแขนงต่างๆ โดยให้คนในท้องถิ่นเป็นผู้นำโครงการ เพราะว่าเข้าใจข้อมูลดีที่สุด
เด็กที่มีปัญหาเนี่ย เราจะใช้วิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งไปแก้ไขแค่วิชาการเดียวไม่ได้ ก็เลยมองถึงท้องถิ่นเพราะว่ามันอยู่หลายๆความเชี่ยวชาญ หลังจากผมได้รับประสานจากสสคแล้วเนี่ยก็มองเห็นว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือบุคลากร ก็ได้ ไปสืบเสาะแสวงหาบุคลากรที่เหมาะสมนะครับว่าใครที่จะเหมาะที่จะไปเป็นประธานโครงการหลังจากได้รับทุนจากสสคทั้งหมดสองล้านเก้าแสนบาท ต้องเข้าใจเรื่องปรัชญาเรื่องการศึกษาด้วยว่าการศึกษาเป็นเรื่องหลายเรื่องอยู่ใน ที่เรื่องเดียว ก็ได้ท่านอาจารย์สมเด็จอภิยกุลซึ่งเป็นประธานอาชีวศึกษาจังหวัดและเป็นบุคลากรที่เกษียณอายุราชการแล้วที่ คุณครูในจังหวัดน่านเคารพนับถือนะครับเวลามีเรื่องอะไรก็จะไปเรียนประสานท่าน เราก็พยายามเลือกท่าน แล้วถามท่านท่านซึ่ง ท่านก็เน้นเรื่องการกระจายอำนาจเพราะว่าการบริหารงานในอดีตของท่านนั้นท่านก็เน้นว่าต้องพยายามมีอะไรต้องบอกให้เขาแล้วก็แบ่งปันกันแล้วให้เขาคิดเอง คนที่รู้ที่สุดก็คือคนในท้องถิ่นเขาจะรู้เองว่า อาจจะเป็นคุณครูก็ได้อาจจะเป็นสาธารณสุขก็ได้หรือเป็นใครก็ได้ที่มีจิตอาสาและมีเวลาพอสมควรที่จะจะอาสามาทำเรื่องนี้
จังหวัดยะลา พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีปัญหาด้านความขัดแย้งและเกิดความรุนแรงต่อเนื่องมาหลายปี คุณภาพการศึกษาของจังหวัดยะลา ปัตตานีและนราธิวาสจึงรั้งอยู่ในสามอันดับสุดท้ายของประเทศ นายเดชรัตน์ สินสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา วิเคราะห์ว่า ที่ผ่านมาการแก้ไขปัญหาด้านการศึกษาในจังหวัดยะลายังทำไม่ตรงจุด เพราะแต่ละหน่วยงานไม่บูรณาการแก้ไขร่วมกัน กระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จึงได้ข้อสรุปถึงวิธีการรวมพลังกันแก้ไขภายใต้กลยุทธ์ รวมพลังสร้างสุขรุกการพัฒนาปวงประชาปลอดภัย หลังสำรวจพบเด็กด้อยโอกาสประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดสิบเก้า คน เป็นเด็กยากจนถึง เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด คน จากทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่น คน จากการจัดอันดับการศึกษาในประชาคมอาเซียน ซึ่งไทยอยู่อันดับที่ แปด จาก สิบ ประเทศ นายเดชรัตน์เห็นว่าการพัฒนาเด็กไทยให้ได้มาตรฐานควรจะเริ่มตั้งแต่ปฐมวัย ซึ่งปัจจุบันกระทรวงศึกษาธิการปล่อยให้ท้องถิ่นทำหน้าที่รับผิดชอบ โดยที่กระทรวงศึกษาธิการให้ความสำคัญและรับผิดชอบกับการศึกษาภาคบังคับจนไปถึงมหาวิทยาลัยแทน ส่งผลให้มีแต่บุคลากรที่ไม่ได้คุณภาพมาดูแลการพัฒนาของเด็กในช่วงเด็กเล็ก ซึ่งเป็นช่วงที่สำคัญที่สุด
ปัญหาอย่างนี้ครับ ปฐมวัยขณะนี้เนี่ยที่เราเห็นชัดเจนเนี่ยก็คือ ผู้ดูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเทศบาลเองของอบตเอง ท้องถิ่นทำดีครับไม่ใช่ทำไม่ดี แต่ว่าด้วยความที่ตัวตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่ ผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
ทางด้านการศึกษาดังนั้นเริ่มแรกในหลายพื้นที่เลยผู้ดูแลเด็กเนี่ย จะเป็น บรรจุตามวุฒิก็คือม หก มาเป็นผู้ดูแลเด็ก นะครับเพราะฉะนั้นผู้ดูแลเด็กที่จบม หก จะมาสอนเด็ก ให้เป็น ทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญของประเทศนี่ ได้อย่างไร นี่ปัญหานะครับแต่ว่าเมื่อคนเราเนี่ยผู้ดูแลเด็กที่มาเป็นเป็นผู้ดูแลเด็กแล้วเนี่ยเขาเกิดจิตสำนึกอย่างยะลาเองเนี่ยเขาเกิดเกิดจิตสำนึกว่า
ครับ
จบม หก นี่ไม่พอที่จะสอนเด็ก ก็ไปเรียนต่อวชชอันนี้ผมต้องขอบคุณวชช แล้วต่อมาพอเรียนวชชนี่อยากจะเรียนต่อปริญญาตรีปรากฏว่าหลักสูตรของวชชมันก็เทียบโอนไปเรียนปริญญาตรีไม่ได้ กว่าจะจัดการเรื่องนี้จริงๆแล้วผมก็เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเพราะว่าผมไปเป็นอาจารย์พิเศษของราชภัฏยะลาเนี่ยนะครับก็พยายามที่ที่จะปรับกว่าจะปรับได้ใช้เวลาหลายปีแต่ขณะนี้ที่ยะลาเราปรับกันเรียบร้อยหมดแล้ว ระหว่างระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลากับกับวชชเพราะฉะนั้น ขณะนี้ผู้ดูแลเด็กของของจังหวัดยะลาเนี่ย ส่วน ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จบปริญญาตรีแล้ว
ภาพสะท้อนจากท้องถิ่นหลายแห่งทำให้เห็นชัดเจนว่าระบบการศึกษาไทยยังมีปัญหาหลายจุดที่ไม่อำนวยต่อการแก้ไขปัญหาเด็กด้อยโอกาสส่งผลระยะยาวต่อการพัฒนาบุคลากรให้มีประสิทธิภาพไปแข่งขันกับต่างประเทศ และปัญหาบุคลากรก็เชื่อมโยงต่อเนื่องต่อการพัฒนาเด็กด้อยโอกาสในปัจจุบันจนกลายเป็นปัญหาที่ยากมากขึ้นไปทุกที